ได้สูตรมันทิพย์มาก็มาขายค่ะเขาสั่งให้ขายอย่างนี้ค่ะ
ใครสั่งให้ขายป่ะ
พูดคุณไม่เชื่อหรอก ป้ายืนอยู่ว่าป้าคิดว่าจะทำอะไรกินดีเขาก็มาเขาก็บอกว่าลูกเอ้ยเอาสูตรมันเนี่ยไปขายไปลูกไปเขาบอกว่าเอามันมาต้มต้มแล้วก็ตำนะลูกเราไม่มีเครื่องเอาตำตำแล้วก็ใส่เนยยี่ห้อนี้ใส่น้ำตาลเท่านี้เขาก็หายตัวไปเลย
ครับ อ่า
ขายตรงเนี้ยสี่สิบปีทองหกราชมงคลถ้าว่าเปิดเทอมจริงๆเลยถ้ามานับสามไม่หนีวันละแปดสิบโลข้าวเหนียววันละร้อยห่อกล้วยวันละร้อยไม้ ตอนนี้คุณเห็นนิดเดียวนะแต่ตอนเที่ยงเนี่ย มองไม่เห็นฉันหรอก มาหยิบกันเจ็ดลูกยี่สิบตังกองเจ็ดลูกยี่สิบตังกองค่ะสามสามลูกสิบค่ะเจ็ดลูกยี่สิบค่ะ ป้าแถมคุณลูกค่ะขอบคุณมากค่ะ มันสำปะหลังนี่แหละแต่มันเป็นมันห้านาทีก็เลยห้านาทีเนี่ยจะปั้นไม่ได้จะทำอะไรไม่ได้มันจะเละเป็นน้ำอันนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่อะไรเลยลูกนิดเดียวนะพอนวดเนี่ยมันจะฟูขึ้นฟูขึ้นนวดยิ่งนานยิ่งฟูเป็นกระด้งเลย
ต้องนวดยังไงป้า
ดูนะ นี่ อืมแค่นี้เดี๋ยวก็ฟูแล้วเนี่ย
มีมีร้าน สีเขียวนี่ใส่อะไรบ้าง
สังขยาจ้ะสีม่วงนี่มันต่อเผือกกล้วยปิ้งไม้สิบบาทมาเราก็มาย่างย่างแล้วก็น้ำจิ้มราดแค่นั้นแหละกะทินี่เราเอากะทิแห้ง
ย่าง
ใช่กะทิเราไม่ปนน้ำไงให้เขาคั้นแห้งๆให้เราเอาไว้สิบวันก็ไม่บูดไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะ
กะทิแห้ง
อืมน้ำจิ้มสิบบาท
สิบบาท
อืม
ข้าวเหนียวปิ้งนี่ป้ามีสูตรเด็ดยังไงบ้างครับเนี่ย
โอ้โหคุณต้องถึงเครื่อง กะทิต้องมัน
เครื่อง อันนี้ไส้อะไรครับ
ไส้กล้วยไส้เผือกหมดแล้วเจ็ดสิบห่อเกลี้ยง
ไส้กล้วย นี่กล้วยเนี่ย
อืม อันนี้นะถ้ายังขึ้นห้างได้ ต้องย่างเตาถ่านก่อน
อ๋อ
แล้วก็ไปอบนี่นี่ถ่านนะตีให้แน่นเปรี้ยเลยแล้วก็ขูดขี้เถ้าออกบางๆแล้วก็ย่าง
ป้าขายได้วันเท่าไหร่ครับยอดขาย
ยอดขายแล้วตอนนี้ถ้าว่าเราลงทุนห้าพันเราจะได้เจ็ดพัน
วันละเจ็ดพัน
อืม คุณฟังนะป้าบัว มันก็ใกล้ตายแล้วมันจะตายตอนไหนยังไม่รู้พูดเสียให้ฟังนะถ้าคนได้ไปสูตรไปเขารู้จักบริหารเราปั้นเนี่ยเรารู้นะขายมากี่สิบปีเราจะรู้เลยกำมังหนึ่งได้เท่าไหร่จำไว้นะสิบโลซื้อมันสองร้อย สองร้อยเนยอีกห้าสิบบาทน้ำตาลสองโลครึ่ง
อ่า
อืมเราได้แปดร้อยหักทุนออกไปแล้วนะ หม้อเบอร์สี่สิบเนี่ย ต้มมันเทตำเทตำอะไรครับผม
อ๋อ มาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกันเหรอเออจำเสียง
ป้าจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้นั่นแหละขายทุกวัน
ค่ะขอให้ขายดีนะป้า
จ้าขอบคุณมากค่ะค่ะจ้า
ขอบคุณนะป้านะขอบคุณครับ
จ้า
บ่อยๆนะครับ
จ้า
ก็เอาไม่ไม่อ่ะ
เอาปั้นหยิบเองลูก เอาลูกขอบคุณมากจ้าลูก